สวัสดีครับ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรกที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้า ว่ามีวิธีการอย่างไร และมีวงเงินเท่าไหร่อะไรบ้าง สำหรับท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าอยู่ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ยังมีเงินคงค้างอยู่ที่สามารถใช้ได้อยู่นะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรประชาชน ขั้นตอนที่หนึ่งให้ท่านยื่นบัตร ประชาชนให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ร้านธงฟ้า ร้านแก๊ส หรือจุดจำหน่ายตั๋วรถโดยสาร เช่น รถบขส รถไฟ รถไฟฟ้า เป็นต้น ขั้นตอนที่สอง ใช้รหัสหกหลักที่ท่านได้รับตอนยืนยันตัวตน โดยร้านค้าจะให้ท่านกดที่เครื่องรูดหรือกดที่แอปของร้านค้าก็ได้ สำหรับท่านที่ลืมรหัสหกหลักนี้ ให้ติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา วงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ ได้แก่ หนึ่ง ค่าซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สอง ค่าแก๊สหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน สาม ค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน รวมขนส่งทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้า สำหรับรถเมล์ เราจะใช้บัตรประชาชนกับรหัสหกหลักนะครับ รถเมล์กับรถไฟนะฮะ สำหรับรถไฟฟ้าไม่ต้องใช้ รหัสหกหลัก ใช้แค่บัตรประชาชน สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัด ถ้ามากรุงเทพก็สามารถซื้อ ตั๋วรถไฟฟ้าได้นะครับ คือใช้ได้ทุก ทุกประเภททั่วประเทศเลยนะครับ สี่ ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ใช้ฟรีไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับ ถ้าเกิน สามร้อยสิบห้า บาทจะไม่ได้สิทธิ์นะครับ ส่วนค่าน้ำไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ บาท รัฐบาลจ่ายให้ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเกิน สามร้อยสิบห้า บาทท่านจะไม่ได้สิทธิ์นะครับ สำหรับวงเงินตกค้างของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเก่านะครับ จะมีเงินค่าน้ำค่าไฟรอบเดือนมีนาคมจ่ายไม่เกินวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง เงินค่าเบี้ยประกันผู้พิการ สองร้อย บาท เข้างวดสุดท้าย ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูคลิปจบแล้วกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ